ไปกันครับวันนี้ วีโก้สมาร์ทแคปวันนี้จะไปส่งลูกค้าที่อำเภอเสิงสาง จังหวัดนครราชสีมานะครับ ของเราจะ ขับไปส่งถึงที่นะครับ ไม่ต้องโอนจอง จ่ายเงินหน้าบ้านได้เลยนะครับกำลังจะเดินทางแล้วนะครับผม ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ ทั้งขาไปขากลับ ลูกค้ารอได้เลยนะครับ ออกเดินทางแต่เช้านะครับ วันนี้ฝนตก ตลอดทางนะครับ กำลังจะไปส่งรถที่อำเภอเสิงสางจังหวัดนครราชสีมานะครับ ลูกค้ารอจ่ายตังค์หน้าบ้านได้เลย ไม่มีการโอนจองมัดจำนะครับ ไปเลยนะครับวันนี้เด้อดากแมบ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 ไปแล้วนะครับ รถเครื่องดีนะครับ เครื่องดี ไม่มีควันขาวควันดำนะครับ ใกล้จะถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับ อีกประมาณสัก 80 กว่ากิโล ก็จะถึงที่หมายแล้วนะครับ เนี่ยรถวิ่งดีมากนะครับ รถวิ่ง ยืนพื้นอยู่ที่100ตลอดนะครับ เครื่องไม่มีพ่นไม่มีอายนะครับ เครื่องไม่ขาว ไม่ดำ ไปแล้วไปอยู่ เสิงสางนครราชสีมาแล้วนะครับ ครับสวัสดีครับพี่ ผมว่าจะสัมภาษณ์พี่หน่อยว่า ทำไมถึงได้ตัดสินใจซื้อรถ กับทางร้านเรา
อืม
นะครับ เอาข้อที่พี่แบบ ตัดสินใจซื้อเลยอ่ะ พี่ดูอย่างไงหรือว่าดูยังไงพี่ถึงเชื่อหรือว่าถึงตัดสินใจซื้อครับผม
ติดตามมานานแล้วแต่ว่าอยากดูแบบพอดีทักไปปุ๊บตอบปั๊บเร็วมาก
อ่าครับ
ตอบกลับเร็วแล้วก็ส่งรายละเอียดส่งรูปบอกว่ารถคันนี้
รถ ครับรถถูกใจไหมพี่
รถถูกใจมากใหม่กว่าที่คิดเลย
ไม่กว่าที่คิด
ไม่ใหม่กว่าในรูป
ไม่กว่าที่ ในรูปแล้วก็ถ่ายวิดีโอให้ดูก็ไม่ได้สวยเท่า
ใช่ ไม่
ในตัวจริงใช่ไหม
อันรถสวยมากใหม่
ถูกใจอยู่
ถูกใจที่สุดเกินที่คาดไว้ไง
ครับครับผม ยังไงก็ขอบคุณ พี่มากๆนะครับ แล้วก็ขอให้ขับขี่ปลอดภัยร่ำรวยเงินทองนะครับ ขอให้ถูกหวยได้รถฟรีเลยงวดที่จะมาถึง
โอเค
นี้นะพี่นะ ยังไงก็ฝากพี่แนะนำลูกค้าให้หน่อยนะครับ
ได้
ฝากพี่แนะนำ
ได้ได้แน่นอนแน่นอนตรงเนี้ย
ครับครับให้หน่อยนะครับ
ชอบร้านนี้อ่ะ
ครับผม
ไม่เคยจะเอาเงินมัดจำอะไรเลยสักบาทเลย
ไม่เอาผมไม่เอาครับ
เชื่อมั่นอะไรขนาดนี้เผื่อโดนหลอกทำไง
มา ถามว่ามีไหม
เอ้าเหรอมันว่าอยู่เด้อแล้วมั่นใจพี่เหรอหรือไง
มีอยู่แต่ว่าน้อย ผมก็
ดูยังไง
มั่นใจพี่อยู่เหมือนกันว่าพี่ก็ไม่น่าโกหกเราหรอก
เอาเลยมั่นใจเพราะ เพราะ
ดูจาก
อืม
ยังไงล่ะหลายหลายอย่างหลายหลายอย่างที่ผมตัดสินใจแบบว่าเออไม่ต้องรับมัดจำแต่ถามว่าเคยมีไหมแต่ว่ามีอยู่ครั้งเดียวแค่นั้น
อ๋อ อ๋อ อืม อ๋อเป็นประสบการณ์
ที่แบบไปแล้วก็ โทรไม่ติดอย่างเงี้ยไปตั้ง
อุ้ยตายลูกกู
200-300 กิโลอะไรประมาณนี้คุณยายแต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะครับ
โอ้น่าสงสารเนาะ
ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ แล้วกันนะครับ ขี่รถกลับไปเฉยๆนะครับกับน้องนะครับ
สงสารมากเลย
อะไรมันก็ไม่เท่าซื่อสัตย์หรอกลูก
ครับ ครับผมก็เป็นคนที่แบบ
ใช่
ถือใจซื่อนิดนึงคุณยายนะครับ
ใช่ อันนี้ก็
ไป
คนซื่อ
เหมือนกัน
ก็ไปนะครับ
ยายอืม
เราก็ ทำมาค้าขายก็มานานแล้ว10 กว่าปีแล้วนะครับไม่มีแบบ
เออ
ไม่มีแบบเกี่ยวกับลูกค้าที่จะมาแบบ พูดทีหลังไม่มีนะครับผมจะบอกก่อนเลยทุกเรื่องรายการของรถนะครับว่ามีตำหนิไหมไม่มีตำหนิผมจะบอกหมดเลย
เออ
ถ้าตัดสินใจซื้อหรือว่า แล้ว ว่าซื้อได้ค่อยเอานะครับผมจะบอกหมดเลยไม่ต้องมีแบบว่าทีหลังรถเป็นโน่นเป็นนี่อะไรประมาณเนี้ยรถชนมาเอามาย้อมแมวขาย
ใช่
นั่นแหละชอบตรงนี้แหละ
ไม่ใช่นะครับถ้าบอกว่ามีต้องมี
ตรงตรงเออ
นะครับลูกค้ารับได้ผมถึงจะมาส่ง นะครับแต่ว่ารถก็ถูกใจเนาะดูตากล้อง นะคนขับรถ
ถูกใจ
นี่เจ้าของรถ
ลูกสาวตัวคนโตอ่ะถูกย้อมแมวขายลูก
ครับ
ไม่ซื่อสัตย์
ถูกใจไหมลุง ครับ ถูกใจเนาะ โอเคพี่ยังไงก็ผมก็ขอบคุณมากๆนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับผมครับ
อ่า